นี่ครับผมวันนี้อยู่ที่ครัวฟีนิกซ์นะครับผมอยู่ที่ ตำบลท่าบุญมีนะครับอำเภอเกาะจันทร์นะครับจังหวัดชลบุรีนะครับนะฮะนะครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับนั่งรถไฟจิ๋วนะครับ ราคาเด็กเล็กยี่สิบบาทนะครับคนโตสามสิบบาทนะครับนี่ นี่บรรยากาศนี่รอบ รอบครัวฟีนิกซ์นะครับนี่มีที่ถ่ายรูปสถานที่นั่งกินข้าว บรรยากาศดีมากนะครับ นี่นั่งรถไฟ อ๋อมีเปลให้นั่งด้วย เดี๋ยวเราจะมาเดินดูภายในนะครับเดี๋ยวเรานั่งรถไฟก่อนหนึ่งรอบ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับนี่บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่ลมพัดเย็นสบายนะครับ ใต้ต้นไผ่ นี่ครับ คาเฟ่เปิดใหม่นะครับอยู่ที่เกาะจันทร์ชลบุรีนะครับอยู่ที่ตำบลท่าบุญมีนะครับ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ นี่ครับถึงชานชาลาแล้วนี่จอดนะครับผมลง นี่ครับผมสนุกมากนะครับผม ครัวฟินิกซ์คาเฟ่นะครับผมรถไฟจิ๋วนะครับ เด็กเล็กยี่สิบบาทนะครับผู้ใหญ่สามสิบบาทนะครับผมนี่ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ด้านในนี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับผมกินกาแฟนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับผม